ผู้เจ้าคะผู้เจ้าเฮ็ดหยังนำข่อยบ่ <laughs> ผมจะเสิร์ฟ เห็ดผึ้งหวาน นี่ ผึ้งหวานค่ะ สามดอกไปสิมาให้ผู้เจ้าเบิ่งทางพี่อีกดึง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  ดึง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 เห็นบ่ดำคึกมึกอยู่พี่ หาไต่ตะบอก เก็บเอาเดียว อีดอกหนึ่งพี่น้อง บ่ขึ้นมาสิพ่อ พี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอก สวัสดีพี่น้องดอกแรกแหกหมาน กำลังเกิด หมู่บ้านเอาไปหมู่ก็เอาไปแกงพี่น้อง อันนี้คือเห็ดผึ้ง <laughs> ขาลายหมวกสีขาวจ้ะ โอ้ยมันบ่แม่นขาวดอกมันเป็นน้ำตาลแล้วแต่ว่า ไอ้ แดด ตาลอ่อน หมวกขาวอีกแบบหนึ่งจ้ะ แซ่บคือกันแต่คนมัก ดอกน้อยๆพอดีกิน เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ หมวกขาว ดี แกงแล้วพี่น้องเนาะที่เขาเห็นดีแค่พี่น้อง ก็สิบ่พยายามหันกล้องไว้พี่น้องเพิ่นปวดหัวเด้ผู้ผู้เฒ่าเบิ่ง ก็มี <laughs> อะไร พอดีกินพี่น้องนี่ ทิมทิม ลงหม้อเลยพี่น้องขูดขาออกแค่หน่อย กินได้จ้ะ สีขาว อืม ได้หลายดอกเลย เอามารวม ดอกหน่อยพอดีกิน หมวกส้มหมวกขาวเฮ็ดเผิ่งขาลายกินได้เบิดจ้ะพี่น้อง หวานไปน้ำแน่ ไปอีกพี่น้อง พอดีกิน หมวกน้ำตาล ต้องก้มซาๆพี่น้อง มันสีดำคือใบไม้ <laughs> โอ้หัวขาด หัวหลุดแท้ เป็นคนบ่ค่อยเว้าหลายจ้ะอันเก็บเห็ดบ่มัก เห็ดเผิ่งหวานอันอันวันเกิดกินเห็ดเผิ่งขาลายแล้วไปก่อน พี่น้อง ลายดอก จำได้สำนึงบ่เห็นเด้อนี่กันตาบ่ดี <laughs> มัน หกพี่น้องบ่แม่นมันหกมันมืดไปเบิดเลย พี่น้องหัว ดำดำ โอ้ยเผิงขาลายหลายค่ะพี่น้อง นั่งแก่ โอ้ย เอาอยู่บอนเดียวก็ได้เต็ม ไปแกงนึงอ่ะ ดอกนึง นี่แต่ดอกงามๆโอ้ โอ้ ได้กำหนึ่ง แต่แต่แต่ลายค่ะพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆเต็มกระตาล่ะ แต่ดอกงามๆลองก็ให้พูดนับก่อนหนึ่งแต่แกงหนึ่งผลเนี่ยสอง สามสี่ห้า หกดอกผลพี่น้องอยู่ข้างในอีกนะ นี่ข่อยเก็บเอาอยู่จุ่มเดียวพี่น้องเบิ่งพอพันตัดขา ได้แกงหนึ่งแล้วพี่น้องเฮ็ดเพิ่งขาไล่ตอนซ้อนออกอุปุอิปิอยู่ เก็บก่อน ให้สิตัดขา นี่เนาะ ห้ามค่ะ โอ้ย มาเก็บน้ำข่อยได้พี่น้องเอ้ย ตอนซ่อน ซ่อนแห้ง เก็บไปให้หมู่เพิ่นกินน้ำละพี่น้องเอ้ยได้บุญ อืมข่อยก็บ่แม่นว่าคนดีข่อยก็บ่แม่นว่าคนชั่วพี่น้องจ้านะ อันใดพอแบ่งกันกินกับแบ่งพี่น้องเฮ็ดซื่อๆคันทาหมู่นี่ ก้านถาพี่น้อง หมูจุ่มพี่พี่น้อง น้อยๆเอ้า โอ้ยหัวขาด มันหลายปวดหลายปวดเลย นี่เห็นบ่นี่ ดอกน้อยๆนี่พอดีกิน โอ้ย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  โอ้ยพี่เด้ มาอยู่ปุ่นเจ้าบ้าน นี่ อีกบ่ อุ้ยแต่แต่แต่หลายโพด ไปใส่หมูมันพี่น้อง กำได้บ่กำได้บ่ ฮะฮะจักเมาไหม เอาเอาจักเมาไหมเนาะ มาจ้ะ ตัดขา ตรวจพี่น้อง อันนี้ แก่แล้วก็ตัดแบบนี้ไปเลยจ้ะ ตรวจพี่น้อง บ่ตัดให้เบิ่งเบิดเด้อสิพาไปเก็บต่อ ตัดแบบนี้ไปเลยจ้ะเห็นบ่มันเป็นหนอน งามคักไหม ผู้เจ้าว่าบ่ ตัดให้เบิ่งอีก สองดอกนะพี่น้องเด้อสิพาไปเก็บต่อจ้ะ โอเคดอกตุปุน้อยๆสุดท้ายจ้ะเอาเก็บ ไปเก็บอีกนะพี่น้องเนาะ บอมเดียวละสี่ห้าดอก เกือบนั่งพี่น้อง โทษพี่น้อง โอ้โทษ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 พี่น้องโทษ ตั้งกล้องก็ได้โอ้โทษ นี่ ดอกพอดีงาม ไปพี่น้องไปอีกจักหน่อยนี่สิเต็มกระตาเลยเด้ออันนี้ โทษพี่น้อง ศีรษะที่สุด ถือ โอ้ย มันเกิดเป็น พ่อแม่ลูกอีแต่ อึ๊บ โอ้ย ไปซะ ป่านี่บ้านนั้นเคยมาเด้อพี่น้อง ครั้งแรก บ่ไกลจากบ้านหรอกก็บ่คิดว่ามันสิเกิดหลายปานนี้ อยู่มาหลายปีก็บ่คิดมาป่านี่นะ มีแต่มีแต่หมวก สีน้ำตาลจ้ะป่านี่ เกิดหลายอีหลี แต่ว่าขาบ่อ้วนจ้ะ ขาบ่อ้วน ข้อยบ่เห็นเห็ดข้อยเตะหัวเห็ดมาพี่น้องมันดำเลย เตะหัวเห็ดนะ ย่างข้ามมัน สีน้ำตาลเนาะไงพุ่นน่ะโอ้ยหลายอยู่ โทษโทษพี่น้องเว้าหลาย โอ้ยสน โอ้ย หันมาสิพี่น้องนั่นโอ้ยนางเฮ็ดอีกล่ะเบิ่ง อีหยังของไผน้อนี่น้อเฮีย อืมผู้ใดน้อนี่น้อ ไปเพื่อ เอ้า หัวมันดำๆเนาะ โอ้ย ออกอยู่บ่อนเดียวก็ สิบ่ ได้แกงหนึ่งพี่น้อง จะพาไปเลาะมันอีกรอบนึง มันสิมาตัดขา นี่ดีตัวละ ว้ายอีกดอกหนึ่งนะ ตัวหัวรุดไว้จ้ะ ไปบ้านี้ สิพาไปหาหมูมัน ไปสิให้เจ้าเบิ่ง แกงหนึ่งอีกแล้วค่ะมาอันนี้ตัดขาพี่น้อง เบิ่งดอกพอดีกินดอกเบิ่งโลด ที่ได้อันขามันอันนี้ก็เลยอันเอาพี่น้อง ไปอีกจักหน่อยพี่น้องไปอีกจักหน่อยกะสิพาเมื่อว่ามันค่ำ ได้แกงบักใหญ่ สิไปให้หมู่ บ่ตัดให้เบิ่งเบิดเด้ ไปพี่น้องไปอีกเนาะ ได้เฮ็ดถูกใจคักพี่น้องตะปอตะแปะมื้อนี้ถูกใจแฮง ตะปอดหน่อยๆพี่น้อง ตัดแบบนี้นะพี่น้องคำละสิเมื่อ คำไว้ไว้เพราะว่ามันหนาหนาวหนาแบบอัน อันนั้นอีกชนิดหนึ่งเนี่ย บ่ว่าเห็ดอิหยัง เห็ดมักนาวอีกชนิดหนึ่งนี่พี่น้องสีส้ม สีชมพูอ่อนๆนี่พี่น้องพันธุ์นี่หายากข่อยบ่เอาไป ข้อยก็สิถิ้มไว้ตรงนี้ให้มันเป็นพันธุ์ต่อไปพี่น้องเดี๋ยวก็สิ ค้นหาอัน กินได้เด้อจ้ะบ่แม่นกินบ่ได้ ข้อยสิค้นหาภาษาอังกฤษกับภาษา SWEDEN ให้เด้อพี่น้องเด้อ หลุดไว้ไปดอก น้อยๆเอาก็เอาดอกเดียว หมุนบ่ อืม โอ้ โอ้เห็นแต่ดอกพี่น้อง เพิ่งพี่น้อง <laughs> ห้องตายวากวากอยู่ผู้เดียว อีดอกนี่พี่น้อง อุ้ย เอามา อือ อือตัวนี้ โอ้ยเสียดายเสียดาย ผู้เจ้าคะผู้เจ้าเฮ็ดหยังนำข่อยบ่ <laughs> ผมจะเสิร์ฟ เห็ดผึ้งหวาน นี่ ผึ้งหวานค่ะ สามดอกไปสิมาให้ผู้เจ้าเบิ่งทางพี่อีกตึงตึงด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 ึงเห็นบ่ดำคึกมึกอยู่พี่ หาตายตะบอก เก็บเอาเดียว อีดอกหนึ่งพี่น้อง บ่ขึ้นมาสิพ่อ พี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดดอก เก้าดอกนี่พี่น้อง อีกเก้าดอกนี่ โอ้มันอยู่พี่เดี๋ยวสิมาตัดขาให้เบิ่งโทษเด้อ มาจ้ะ ตัดขา โอ้ยหนอน น่ะตัว ได้ซ้ำนี่ซ้ำนี่ก็เอา โอ้ โอ้หนอน พี่น้องเอ้ยหนอน น่ะ หนอน โอ้น่ะ โทษร้ายพี่น้องหนอน หนอนก็ต้องเอาถิ่มให้พี่น้องกินบ่ได้เนาะ เห็นบ่หนอน อืมหนอน คือปาดออกหลายแต่ว่าซั่นนี่จ้ะหนอนอีหลีจ้ะกินบ่ได้ หนอนพี่น้องได้แต่ดอก ดอกก็เอา อืม เดี๋ยวบานก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปให้หมูแกงอิ่มก่อน หนอนพี่น้อง อึ๊บ ได้แต่ดอกจ้ะ โอเคพี่น้องข่อย สองดอกสุดท้ายข่อยขอกลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันค่ำแล้วพี่น้องจ้า มื้ออื่นจั่งพ้อกันใหม่ว่าสิไปป่าใดเนาะพี่น้องเบิ่ง ป่าเนี่ยจักรยานข่อยอยู่หั่นล่ะนะ พี่น้องสวัสดีจ้าสุผู้สุคนพี่น้องจ้าบ๊ายบาย ฝีมือมื้อนี้ <laughs> ดอกตุปุจิปิ อันไปค่ำๆหลังเลิกงานพี่น้องสิเฮ็ดเห็ดได้บาดนี้ เฮ็ดเห็ดไว้หมู่เพิ่นว่าอั่น บ่ได้มาเอาอั่นซ้ำว่าซั่นมันค่ำเลิกงานแล้วก็เลยว่าอันเดี๋ยวสิลวกไว้ให้เพิ่น อืมมื้ออื่นจั่งสิไปเก็บใหม่ลวกไว้แช่แข็งเพิ่นก็เอาจ้ะ เดี๋ยวลวกไว้เฮ็ดไว้พี่น้อง อืม เขาเจ้าเอาไว้แต่กินนานเอาก็มีเขาเจ้าซื้อเอาแช่แข็งเขาเจ้าก็ซื้อเอาจ้ะพี่น้องโอเคพี่น้องแม่ดอกนั่ง เฮ็ดเห็ดพี่น้องจ้า ของข่อย บ่บ่แหล่บ่ดำปานใดเด้ขาขาวอันอยู่บางคนเพิ่นว่าอั่น ต้มแล้วดีแล้วมันคือแหล่มันคืออันนี้แท้อย่าไปคนพี่น้อง ขูดขาแล้วทิ่มทิ่มทิ่มลงโลกเอาเกลือใส่ก่อนผสมน้ำเกลืออันก่อนบางคนก็ใส่น้ำส้มสายชูอันนี้ข่อยก็บ่คนพี่น้อง บาดนี้เอาขึ้นเลยบาดนี้อืม ปิด เอาไปนอกน้ำเย็นอันนี้ก็ คนช่วงที่มันฟองขึ้นส่ำนั่นล่ะ นี่ได้แล้วพี่น้องข่อยก็สิไปนอกน้ำเย็นเห็นบ่ขาขาวต้องนอกน้ำเย็นจั่งสิบ่แหล่อีกบ่ดำอีกพี่น้องจ๋าเทคนิคไผเทคนิคมันเด้อพี่น้องเด้อบางคนใส่น้ำส้มสายชูแต่ว่าสำหรับข่อยข่อยใส่เกลือจ้ะพี่น้องข่อยบ่มีน้ำส้มสายชู แล้ว ก็บ่ดำปานใดพี่น้อง บ่ดำปานใดเพราะว่าอันขาวนั่นล่ะที่ว่านอกน้ำเย็นนอกลงไปเลยบางคนมีน้ำแข็งก็ อันนอกน้ำแข็งบ่พี่น้องอืมนั่นล่ะเดี๋ยวสิแพ็คใส่ตู้พี่น้อง มันก็บ่ดำบ่นี่ปานใดก็พอดีกินว่าคนดำแหล่ปี้ปี้พี่น้อง <laughs>